สวัสดีครับ โรงเรียนเกาะจันทร์พิทยาคารครับ วันนี้นะครับโรงเรียนของเรานะครับได้มีอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ เป็นเป้าหมายหลักของโรงเรียนนะครับ ก็คืออุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารนั่นเองนะครับ ซึ่งจากอุตสาหกรรมที่เราตั้งไว้เป็นเป้าหมายของโรงเรียนนะครับ ได้มาจัดทำเป็นนวัตกรรมครับ ที่ชื่อชุดว่า Learning Box ครับเป็นชุดนวัตกรรมการเรียนรู้ครับ Learning Box วันนี้ที่เรามานำเสนอครับเป็นชุดกิจกรรมเรื่องของบ้านๆนั่นเอง
ซึ่งชุดกิจกรรมของบ้านบ้านนะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ นักเรียนสามารถนำกล่องการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ กลับไปเรียนรู้ด้วยตนเองที่บ้าน ซึ่งจะ จัดการเรียนรู้พร้อมกับการ onsite ไปด้วยนะคะ เพื่อ แก้ปัญหา learning loss ของนักเรียนค่ะ
ในฐานะที่หนูเป็นนักเรียนนะคะ ก็ได้รับประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ จากการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การเรียนรู้ในด้านการแปรรูปอาหาร การค้นพบตัวเองว่าสามารถทำอาหารได้ และก็อีกด้านหนึ่งก็คือการพัฒนาทักษะด้านอาชีพค่ะ สามารถแปรรูปอาหารขายได้ นอกจากการแปรรูปอาหารขายแล้ว เรายังได้รายได้จากการออกแบบโลโก้ด้วยนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีตลาดนัดนักเรียนนะคะ ให้ลองขายก่อน ถ้าใครรู้สึกว่าการขายเนี่ยจะทำกำไรให้เราได้ดี ก็สามารถนำมาเป็นอาชีพในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ